อุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่จากค่ายNASAมาลงแล้วนะคะ รอบนี้เรามีหางตัดหญ้าค่ะ ตัวนี้เป็นหางตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าตัดตอซังข้าวนะคะ ตัดต้นข้าวโพดตัดต้นมันนะคะ มาแล้วนะ สินค้าคุณภาพจากค่ายNASAค่ะ รอบนี้มีมา 2 ขนาดนะคะ ตัวแรกค่ะ ตัวนี้เป็นขนาด1เมตร20นะคะ หน้างานเมตร20นะคะ ราคา 27,500 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ขนาดหน้างานเมตร40ค่ะ ตัวนี้ขนาดเมตร40ราคาตอนนี้ 29,500 บาทเท่านั้น ทั้ง 2 รุ่นสามารถเปิดท้ายตัดต้นมันได้นะคะ ตัวนี้เหล็กหนานะคะ หัวใหญ่นะคะ หัวใหญ่เหล็กหนานะคะ ดูด้านในค่ะนี่ค่ะ ตัวใบนะคะ เป็นใบตัว S นะคะ แล้วก็สามารถเปิดฝาหลังได้นะคะ มีมา 2 ขนาดด้วยกันค่ะสำหรับสินค้าคุณภาพจากค่ายNASAพร้อมกับยอยนะคะ เป็นยอยสลิปคัตนะคะ เมตร20นะคะ ตัวนี้นะ ราคาเพียง 27,500 บาท และเมตร40ค่ะ 29,500 บาทเท่านั้นนะคะ งานตัดหญ้าตัดตอซังข้าวนะคะ ตัดต้นข้าวโพดนะคะ ตัดต้นอ้อยนะคะ ตัดต้นมัน สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะหน้าร้านเราอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ